มีเรื่องของ BTS
ใช่
ที่อยู่ใน TikTok เนี่ย
ครับ
แหมก็ระทึกเหมือนกันไม่แพ้เราเลย แต่ว่าอันนั้นเป็นช่วงกลางวันฝนยังไม่ตกนะ
ครับ
ก็จริง
อืม
ๆ มันก็เป็นการโดยสารปกตินี่แหละของชาวรถไฟฟ้า
ครับ
BTS แต่ปรากฏว่าที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยที่ลงใน TikTok เนี่ยกำลังเคลื่อนจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่ง
อืม
แต่ประตูมันดันเปิด <laughs> ประตูมันเปิดซะอย่างนั้นนะคะเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เขา
ครับ
ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS บางจากใช่ไหมคะ มีพนักงานเนี่ยมาไขล็อกประตูเอาไว้
ครับ
แล้วก็คาดว่าจะล็อกผิดอ่ะ ประตูมันก็เลยค้าง มันไม่ปิดอะค่ะ
อืม
จากบางจากมาจนถึงอีกสถานีหนึ่งเขาก็เลยต้องมีการตรวจสอบรถไฟฟ้าขบวนนั้นที่ประตูขัดข้องอย่างละเอียดเพื่อหามาตรการป้องกันเพิ่มเติมไม่ให้เกิดซ้ำอีกนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ต้องเตรียมในการรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ ในทุกกรณีก็เข้าประจำจุดให้เร็วที่สุด นะ
ครับ
อ่ะ